สวัสดีจ้ามื้อนี้เนาะค่ะเฮาสิมาฉีดวัคซีนอวิอหิวาเป็ดและไก่เนาะจ้าตรงนี้เฮาไปซื้อจากปศุสัตว์นะคะ สืบจากปศุสัตว์จังหวัดค่ะ ในราคาขวดละยี่สิบห้าบาทจ้าถ้าอยู่ร้านอ่า อาหารสัตว์พวกขายหัวอาหารจังซี่ค่ะก็จะแพงแน่ล่ะก็บางร้านก็จะบ่มีค่ะแนะนำไปที่ ปศุสัตว์จังหวัดเนาะค่ะเพิ่นจะขายถูกมากๆเลยขวดละยี่สิบห้าบาทเนาะจ้ะวัคซีนอหิวาเป็ดและไก่จ้าตรงนี้เนาะค่ะ อ่า เฮาสามารถ ถ้าบางคนเนาะค่ะ มีเป็ดน้อยเนาะค่ะแล้วว่าเออ มัน มันสามารถเก็บไว้ได้บ่คือเก็บไว้ได้นะคะเก็บไว้ได้ตลอดเลยเราใช้ไม่หมด เราก็เก็บไว้ได้นะคะ นี่จ้าวันหมดอายุของเพิ่นเนาะค่ะปีหกสี่ค่ะแนะนำเลยเนาะค่ะต้องเบิ่งวันเบิดอายุนำเด้อจ้า เนี่ยค่ะสำหรับเป็ดและไก่พื้นเมืองบรรจุหนึ่งร้อยโต๊ดนะคะตอนอ่าหนึ่งร้อยโต๊ดหนึ่งร้อย อ่าอ่า โดสบ่เพิ่นหนึ่งร้อยโดส นะคะ <laughs> ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเป็ดเนาะค่ะหนึ่งโตต่อหนึ่งอ่า สี่หนึ่งซีซีภาษาอังกฤษแต่ภาษาไทยว่าหนึ่ง อันอย่างเหรอนี่ มอลอมิลเขาเอ่นอย่างมอลอ มิลลิลิตรจ้า เนี่ยค่ะ อ่าหนึ่งขวดเนาะค่ะใส่ได้กับ หนึ่งร้อยตัวจ้ะใส่บ่เบิดก็เก็บไว้ได้เด้อจ้ะแต่ว่าห้ามให้ถือตรงนี้เนาะจ้ะจะเป็นปืนฉีดอัตโนมัติเนาะจ้ะจะสะดวกเนาะค่ะราคาก็สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่แต่ละร้านเนาะค่ะเนี่ยจ้ะก็จะเป็น เป็นไส้แบบนี้เลยค่ะสะดวกเนาะจ้ะ มันก็จะ ตืดทีละ หนึ่งซีซีตืดทีละหนึ่งซีซีอย่างสี่นะจ้ะคือมันดีแห้งคือสะดวกแล้วก็เหมาะมากเลยนะจ๊ะสำหรับอัน เลี้ยงเป็ดหลายๆเนาะค่ะพอต้องใส่เข็มเอ็นเอ็นหยังก็เข็มฉีดสลิงบ่เฮ้ยตายสมัยตะกี้ เออเข็มฉีดสลิงสมัยตะกี้นะจ๊ะก็สิมากว่าสิมาแทงมาโอ้ยเสียเวลานะจ๊ะแต่ว่าสมัยใหม่เขาก็จะเป็นอัตโนมัติเนาะค่ะ เป็ดตรงนี้เนาะจ๊ะ ต้องฉีดโดยผู้เชี่ยวชาญเนาะค่ะเขาฉีดอ่าใส่กล้ามเนื้อต้นขาของเป็ดเนาะจ้ะนี่ค่ะผู้เชี่ยวชาญก็นั่งตรงมงอยู่นี่ล่ะจ้า <laughs> จ้าเนี่ยค่ะเขาจะทำการฉีดจ้าเนี่ยค่ะให้กับเป็ดนะคะเป็ดต้นตัวนี้เนาะค่ะอายุสามสิบห้าวันบางคนถามว่าวัคซีนฉีดได้เมื่อไหร่จริงๆแล้วเนาะค่ะก็จะ จักมือก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าวันคือหมายถึงว่าคือเป็ดใหญ่พอประมาณเนาะค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยจ้ะเฮาฉีดที่เวลาที่เหมาะสมก็คือ สามสิบห้าวันเนาะค่ะ เป็ดรุ่นเนี่ยจ้ะ แต่ว่าถามว่าตามปศุสัตว์เพิ่นแนะนำเพิ่นก็บอกว่าสองเดือน อายุสองเดือนหรือสามเดือน พวกนั้นจะเป็นฉีดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะ ให้แก่เป็ดเนาะจ้ะ แต่ว่าตรงนี้เราก็เลยเป็นเป็ดขุน เราก็เลยต้องอ่า ฉีดเร็วแน่นิดนึงเนาะค่ะ เพื่อป้องกันเพราะเราขายเป็ดเราอ่ะส่งขายอายุหกสิบห้าวัน ส่งออกทางเงินต่างชาติเนาะ จ้ะเฮามาเบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะฉีดใส่ นี่ค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาเนาะจ้ะ นับน้ำหนึ่งโต อืม ไว้
โอ้โหแต่เคยเห็นเป็ดเหี่ยว เออเป็ดที่เหี่ยวเป็นมา คิดเลย
ต้องเป็นเนาะ เว้าบาปมัน ถ้าเป็นฉีดอัตโนมัติเนาะจ้ะนี่ค่ะ มันเพิ่นก็สิแทงเข้าปึ๊บ ก็จะหนึ่งซีซีเลยนะคะ จะบ่ยุ่งยากเนาะค่ะ จ้าหลังเข้าฉีดวัคซีนแล้วเนาะค่ะ อ่าเฮาก็ต้องให้ น้ำแดง บี โอ สิบสอง ให้กับเป็ดเนาะจ้ะเพื่อลดความเครียดของเป็ด การฉีดวัคซีนเนาะค่ะเราจะฉีดตอนเช้าตอนเย็นแลงก็ได้นะคะ คือแนะนำถ้าฉีดเช้าก็ฉีดเช้าแห้งๆเลยเด้อค่ะ เพราะว่า อ่าเป็ดมันจะเครียด คืออย่าฉีดคือช่วงอากาศมันร้อนนะคะ เป็ดมันจะเครียด เพราะเป็ดมันจะเป็นเป็ดที่ขี้ร้อนเนาะจ้ะ แต่ตรงเนี้ยค่ะทางคอกเฮาทางเล้าเฮาค่ะ ฉีดตอนแลงเนาะจ้ะ อ่าผลข้างเคียงเลยค่ะ คือเป็ดจะอ่าจะซึมเนาะค่ะ เป็ดจะซึมจะทานเอ่อจะกินอาหารน้อย นี่เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะค่ะเฮาบ่ต้องตกใจ หรือเฮาบ่ต้องเป็นกังวลเนาะค่ะเฮาให้ให้เป็ดกินน้ำแดง บี โอ สิบสอง นะคะ ให้เขาเพื่อลดความเครียด ตรงนี้ค่ะ คือว่าเนาะเฮาฉีดวัคซีนตอนอายุสามสิบห้าวันให้กับเป็ด เป็ดขุนนะคะ เป็ดเนื้อขุน เนาะค่ะ เฮาหลังจากฉีดเสร็จแล้วค่ะเฮาถึงให้เป็ดเล่นน้ำได้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาย้านเขาเป็นไข้เป็นหวัดเนาะค่ะเฮาช่วงระยะเวลาตั้งแต่แรกจนถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเฮาบ่บ่ทันได้ให้เพิ่นเล่นน้ำแต่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วค่ะ ลงวัคซีนให้เขาแล้วเฮาก็จะให้เพิ่นเล่นน้ำได้เนาะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นอ่างน้ำเล่นน้ำเนาะจ้ะ เป็นอ่างเล่นน้ำอ่างเล่นน้ำให้เขานะคะ เพื่อคลายเครียดเพื่อเขาจะได้ผลัดขนได้เร็วนะคะ เนี่ยค่ะ จ้า ตรงเนี้ยค่ะ ถามว่าเป็ดเนาะค่ะ กินอาหารดีบ่หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ ประมาณสามวันเลยค่ะ เขาจะกินอาหารน้อยลง แล้วก็บางตัวเนี่ยค่ะย่างก็จะเป็นเคเยเคเยเนาะ คือแบบว่าเขาเจ็บขาเนาะค่ะ เพราะว่าเขาถูกฉีดเอ่อฉีดอ่าวัคซีนเขาก็จะมีอ่าเจ็บขาเนี่ยเป็นธรรมดา บางค่ะเล้าบางคอกเนาะค่ะ ก็ถึงขั้นอ่าตายได้ได้ค่ะ อ่าสามารถตายได้เนาะค่ะ ถ้าถึงขั้นรุนแรงก็จะตายได้เป็ดนะจ๊ะ บางตัวก็จะยังก็จะมีแบบเจ็บขาจั่งซี้ก็มีค่ะ ผลข้างเคียงในการฉีดเนาะจ้ะ แต่ว่าเราก็ต้องฉีดกันไว้ค่ะ เพราะว่าคือเกิด เกิดเป็นโรคมาเนาะค่ะ มันก็จะลำบาก เพราะเราเลี้ยงเป็ดหลาย เราบ่ได้เลี้ยงแค่ตัวสองตัวเนาะค่ะ อ่า เป็ดตรงนี้ค่ะ พ่อแม่พันธุ์เขาทำพาโวมาแล้ว ฉีดวัคซีนอหิวากับ เอ่อ กามโรค กาฬโรคแล้วนี่ จริงๆบาง บางเคสหรือบางคนเพิ่นก็บ่ฉีดให้กับลูก คือบ่ฉีดนะคะ แต่ว่าเราก็เลยกันไว้ ป้องกันดีกว่าเนาะค่ะ ดีกว่ามานั่งแก้ทีหลังเกิดเป็ดติดเชื้อมาก็จะมานั่งเครียด เพราะว่าเป็ดต่อโตนะคะ มื้อเราขาย เราขายได้เฉลี่ยร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเลยเด้อค่ะ ต่อโต ฉะนั้นแล้วเราจะต้องการลดความเสี่ยงคือเราต้องไม่ให้เป็ดตายนะคะ ถ้าเป็ดเป็นโรคนี่ตายต่อกันเลยเด้อจ้ะ ต่อกันเลยเป็นโตเป็นโตต่อกันเลย ที่นี่ค่ะ เป็ดคอกเราก็สุขภาพดีแข็งแรงก็บ่ได้มีการตาย แต่ว่าเพียงแค่เราก็ต้องฉีดกันไว้อย่างที่ว่าเนาะค่ะ แต่ตรงนี้เนาะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดไว้เฮ็ดอ่าไว้เพื่อจะไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ก็สองเดือน อายุเป็ดสองเดือน หรือสามเดือนค่อยฉีด แล้วก็สองเดือนสามเดือนฉีดซ้ำเนาะค่ะ เพื่อป้องกันเนาะจ้ะ จึงใดเนาะค่ะ ผู้ใดสงสัยหรือว่า เอ๊ะ แบบใดเนาะค่ะ ก็คุยกันได้เนาะจ้ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ถ้าเกิดประโยชน์จึงใดเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ